สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ทั้งหลายครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านเป็นประเทศที่ 4 เพราะว่าประเทศไทยนั้นมีประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยอยู่ 4 ประเทศนะครับ ก็คือประเทศแรกที่ได้พูดไปแล้วคือประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่าเดิมนะครับ ประเทศที่ 2 ก็คือประเทศสปป.ลาว หรือว่าประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ แล้วก็ประเทศที่ 3 ก็เป็นประเทศกัมพูชา หรือว่าเราเรียกภาษาชาวบ้านว่าประเทศเขมรนะครับ ส่วนวันนี้ก็พูดถึงประเทศที่ 4 ที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย ต่อจากภาคใต้ก็คือประเทศมาเลเซียนะครับ สำหรับประเทศมาเลเซียนั้น ผมจะพูดในนามของประสบการณ์โดยตรงของผมเองในการทำงานนะครับ จะไม่ได้พูดถึงในด้านอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีสิ่งที่ถูกบ้างผิดบ้าง อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นมุมมองของผมเองนะครับ ก็คือผมมีประสบการณ์ตรงที่ได้ทำงานชายแดนภาคใต้นะครับ ก็นราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลาอะไรไปนี่นะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 เป็นต้นมาผมเคยได้ไปปฏิบัติงานทางภาคใต้ก็คือไปมาไปมาหลายระลอกนะ หลายครั้งในฐานะที่เป็นตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรนะครับ ตอนนั้นผมอยู่ชุดกองร้อยรบพิเศษที่ 8 นะครับ ก็ไปทำงานที่ภาคใต้นะครับ ปี 2539 ผมไปทำงานอยู่ที่จังหวัดยะลาในอำเภอเบตงครับ ผมไปอยู่ 9 เดือนนะครับ ปี 2539 ช่วงปีนั้นมันจะมีเรื่องโจรภาคใต้ปล้นอาวุธปืนของ เดี๋ยวนะปล้นของป่าไม้ครับปล้นอาวุธปืนป่าไม้เป็นปืนลูกซองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดได้ไป 30 กระบอกนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดครับ แล้วก็เขาก็เลยขอสนับสนุนหน่วยตำรวจที่เป็นหน่วยรบพิเศษ มาลาดตระเวนคุ้มครองป้องกันในอำเภอเบตงนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปเหยียบอำเภอเบตง ประสบการณ์ของผมก็คือว่าเป็นอำเภอที่อยู่ในหุบเขา เหมือนเมืองในหมอกนะครับเป็นอำเภอเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่ แต่ก็น่าอยู่ครับร่มรื่น บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนเช้านี้หมอกนะฮะ แล้วก็ เส้นทางที่เข้าไปเนี่ยขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา โค้งนับไม่ถ้วนเหมือนกันนะครับแล้วก็เข้าไปก็เมาอ่ะนะถ้าคนนั่งรถตู้หรือว่า นั่งตอนหลังเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเมาแน่นอนเขาจะมีถุง ก๊อบแก๊บเอาไว้ให้นะแถวหลังสำหรับรถตู้นะครับ แต่ผมไปในนามหน่วยงานราชการก็ไปรถหลวงนะครับ ก็ทำงานลาดตระเวน กลางคืนออกเกือบทุกคืน หมุนเวียนเป็นชุดรบไปนะครับ ไปอยู่ในระดับหมวดหนึ่งครับ หมวดตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าหมวดตำรวจพลร่มก็อันเดียวกัน ประมาณ40คนได้นะครับ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ทำงานอยู่นั่น ประมาณ9 เดือน หลังจากนั้นมาก็ได้ไปมาทำงานอีกแล้วในครั้งต่อไปถัดมาปีถัดมานะฮะ ไปทำงานอยู่แถวแถว จังหวัด ไปอยู่ในจังหวัดนราธิวาสครับ แถวอำเภอดุซงญอนะครับ หรือว่าหมู่บ้านดุซงญอนะครับเป็นชาวบ้านมุสลิมนะครับ ผมไปอยู่ในปีช่วงนั้นก็ ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรนะยังไม่มีเหตุการณ์ที่รุนแรงอะไรนะครับ ยังไม่มีตอนนั้นยังไม่ได้เผาโรงเรียนยังไม่ได้ โจรใต้ยังไม่ได้ชัดเจนในการโจมตีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ก็ไปอยู่แบบชาวบ้านสบายๆนะ ออกลาดตระเวน นอนตามป่ายางสวนยางชาวบ้านได้นะ แล้วก็ชาวบ้านก็เป็นมิตร มาเตะตะกร้อมาเล่นกีฬาอะไรด้วยกันกลางคืนก็ หนุ่มๆก็จะเข้ามาอยู่ในฐานนะครับ ช่วงนั้นไม่มีอะไรก็สบายๆนะครับ ผมเป็น ตำรวจกลางคืนก็ออกลาดตระเวนบ้างทางรถยนต์ แล้วก็บางครั้งก็เดินไม่ได้ลาดตระเวนแต่มาเดินเข้ามา ในตัวเมืองของดูทรงยอก็เป็นตัวเมืองชายแดนเนาะ มาหาอะไรทานกันกลางคืนทุ่มสองทุ่มอะไรนี้ครับ ตอนนั้นก็จะเป็น อาหารทางใต้บ้างนะฮะ อันนี้คือประสบการณ์แล้วหลังจากนั้นมาก็เลยไปทำงานที่ ยะลา อยู่ในฐานปฏิบัติการหลายหลายที่นะครับ ส่วนปัตตานีนั้นผมไม่ได้ทำงานในเขตของปัตตานีแต่ว่าเป็นทางผ่านนะครับจะอยู่ที่ยะลากับนราธิวาสเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ครั้งท้ายๆเนี่ยผม ตั้งแต่เผาโรงเรียน 2547 มาแล้วเนี่ยก็ไปอยู่ เป็นชุดครูฝึก ที่สปกตล สนสอนย่อหมดเลยครับ คือเหมือนกับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้า อำเภอเมืองจังหวัดยะลาในฐานะที่เป็นครูฝึก 30 คนนะครับ ที่อยู่ ไปจากค่ายนเรศวรครับ ไปสอนจู่โจมน้อยให้กับตำรวจภาคใต้ทั้ง 4 จังหวัดนะครับ ยะลา นราธิวาส ปัตตานี แล้วก็สงขลา ใน4อำเภอนะครับ ก็จู่โจมน้อยเขาเรียกนะครับ ก็คือฝึก3 คืน 4 วันนะฮะประมาณนั้น ฝึกยุทธวิธีเพื่อให้ตำรวจ นวพ.หรือว่าภูธรคนทำงานทั้งหมดนั่นแหละรวมทั้งเจ้าที่ธุรการด้วยก็ต้องมาฝึก เพื่อเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ต่างๆ ที่เอาเคสของ การถูกทำร้ายการถูกลอบ ยิงลอบสังหารจากโจรใต้ นะครับ แล้วก็เอามา เขาเรียกว่าเอามาเพื่อ ต่อต้านวิถี การถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายก็แล้วกันนะครับ อยู่ในหมวดครูฝึกก็จะวางแผนว่าถ้าโจมตีถูกโจมตีแบบนี้แบบนี้ ไปมอเตอร์ไซค์ถูกซุ่มยิงแบบนี้ทำไงจะต้องแก้ปัญหายังไง เหตุที่เคยเกิดขึ้นจะให้มันเกิดไม่ให้มันเกิดอีกประมาณนี้ครับ อันนี้เล่าภาพรวมๆทั่วไปก่อนนะครับ คราวนี้ผมจะพูดถึง ประเทศมาเลเซียโดยตรงนะ ประเทศมาเลเซียเท่าที่ผมได้รู้จักนะครับ ก็คือเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบ ประชาธิปไตย นะครับ แล้วก็มีพระมหากษัตริย์ เป็นองค์พระประมุขนะครับ แต่ประเทศ มาเลเซียนี้เขาจะมีการ หมุนเวียน ขึ้นครอง อำนาจหรือว่าครองตำแหน่งกษัตริย์นะครับ แต่ว่าเขาสืบทอดยังไงเป็นพี่เป็นน้องยังไง อันนั้นผมก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดนะครับ ไม่ได้อะไร เป็นยังไงชัดเจนนะครับ รู้แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงกษัตริย์ ตามระบอบของเขานั่นนะครับ อันนี้โดยประมาณนั้นนะ เสร็จแล้วประเทศมาเลเซียนี่เป็นประเทศ ที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทย เรียกว่าพรมแดนไม่ได้มากครับไม่ได้หลายแบบเป็นหลายร้อยกิโลเหมือนพม่าหรือว่าเหมือนทางประเทศลาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ากัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น น่าจะประมาณสักเดี๋ยวนะให้ผมคาดการณ์ดูตามแผนที่น่าจะประมาณสัก 40-50 กิโล ไม่น่าจะถึง100 กิโลนะครับนะ ส่วนเส้นทางที่ ไปมาหาสู่กันที่เป็นถนนหลัก ก็จะเป็น สุไหงโกลกครับสุไหงโกลกมีทางรถไฟไปถึงเลยนะครับ สุไหงโกลกนี่จะเป็น เดี๋ยวนะน่าจะเป็นใช่จังหวัด นราธิวาสนะครับ แล้วก็เบตงนี่จะเป็น จังหวัด ยะลานะครับ นะเพราะฉะนั้น มีพื้นที่ติดต่อ พรมแดนชายแดนกัน เสร็จแล้วจะพูดถึงเหตุการณ์ที่ มันเกิดขึ้น เกี่ยวข้องกับคนสองสัญชาติ คือคนที่เป็นภาคใต้เนี่ย เขาจะมีสองสัญชาตินะ มีสัญชาติไทยด้วย แล้วก็มีสัญชาติมาเลเซียด้วย โดยอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับ การเกิดและก็เชื้อชาติด้วยนะครับ เป็นคนมุสลิม เชื้อชาติเดิมก็คือว่าอาจจะเป็นเชื้อชาติมาเลเซียอะไรประมาณนั้นนะครับ เท่าที่มีข้อมูลก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาภาคใต้เกี่ยวข้องกับผู้ที่เป็นโจรก็แล้วกันนะครับ ที่เข้าไปอยู่ในองค์กร ของโจรแล้วเนี่ยภาคใต้เขาเรียกโจรแล้วก็ว่าไปตามนั้นนะฮะคือผู้ก่อการร้ายกลุ่มก่อเขาเรียกว่ากลุ่มก่อการร้ายนะฮะ ถ้ามีการก่อเหตุที่ประเทศไทย เสร็จแล้วก็เขาจะเล็ดลอดหลบหนีเข้าไปอยู่มาเลเซีย พอไปมาเลเซียเขาก็เหมือนกับว่าไปวางอาวุธแล้วก็เข้าไปเป็นคน ชาวบ้านธรรมดาอยู่ที่โน่นเพราะว่าเขามีสองสัญชาติ อันนี้คือเป็นปัญหานะครับ ประมาณแบบนั้น ไปซุ่มเก็บตัวอยู่สักระยะหนึ่ง 4-5 เดือน 6 เดือนหรือว่าครึ่งปี เดี๋ยวก็กลับมา แล้วก็มาวนก่อเหตุอีก ก็เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น การทำงานปราบกลุ่ม ผู้ก่อการร้ายภาคใต้มันไม่ได้ง่ายนะครับ ผมไปทำงานที่นั่น หลายปีหลายครั้ง นะครับ หลังจากปี 2547 มาแล้ว สถานการณ์เหมือนกับว่าไปอยู่ในสถานการณ์การรบ เต็มรูปแบบ เวลาเราไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่ไหนอำเภออะไรอยู่ในป่าในเขาหรือว่า แม้กระทั่งอยู่ในหมู่บ้าน ต้องมีการเตรียมพร้อมระวังป้องกันมีเวรยามดูแล จะเดินทางออกจากฐานปฏิบัติการต้องไปพร้อมกำลังรบ ลาดตระเวนอาวุธพร้อม ไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์หรือว่ารถเกราะ B150 อะไรต่างๆถ้าได้รับการสนับสนุนจากตชด.ในภาคใต้นะก็คือว่าตชด.เขต 44 ก็แล้วกันยะลานะครับ จะมีรถ B150 เป็นรถเกราะคุ้มกันอะไรได้นะ แล้วก็เป็นรถของหน่วย ที่ใช้งานอยู่ก็เป็นรถธรรมดาทั่วไป แล้วก็จะมีรถหลวงที่เป็นรถ4ประตู แล้วก็มีเกราะกันกระสุน คือกระจกกันกระสุนนะครับ แต่เรื่องระเบิดนั้น ป้องกันไม่ได้นะครับ จะเป็นแบบนั้น แบบว่าถ้าเกิดว่าไปเป็นการส่วนตัวอย่างไปทำธุระส่วนตัวไปไปรษณีย์ไปตลาด ไปทำอะไรธุระส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ต้องไป ไม่ว่าจะไปชุดนอกชุดกางเกงขาสั้นอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องไปในอาวุธ พร้อม คืออย่างน้อยมีปืนพกไปด้วย จะไปมอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้วแต่ต้องมีปืนทั้งสองคนแล้วก็มีเสื้อเกราะอะไรใส่ไปอย่างเงี้ยสัญลักษณ์ความเป็นตำรวจอะไรเงี้ยเพื่อเราไม่แน่ใจว่าคนร้ายมันเป็นใคร เพราะว่าเราไม่รู้จักเขาเขาไม่ได้แต่งเครื่องแบบเขาอาจจะนั่งมองเราอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยเวลาไปไหนมาไหนก็จะเป็นการเขาเรียกว่าการสอนกันปากต่อปาก หรือว่าเอายุทธวิธีมาปรับใช้เพื่อความอยู่รอดของตัวเราเอง แล้วก็เพื่อชื่อเสียงของหน่วย อะไรต่างๆที่ไปทำงาน สถานการณ์เป็นแบบนั้นจริงๆครับไม่ได้แบบ ไปเดินกินไอศครีมเดินเล่นสบายๆไม่มองซ้ายมองขวาไปตลาดนัดอะไรโดนยิงบ่อยนะครับ โดนยิงบ่อยโดนแย่งเอาปืนอะไรประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้น เหตุที่ทำงาน ที่ภาคใต้ใน 3จังหวัดกับ4อำเภอสงขลานี่ มันไม่ได้แบบสบายใจเอางี้ก็แล้วกันนะครับการจะ รอบพักเนี่ย เดือนหนึ่งมาพัก10วันนี้ จะต้องมีรถคุ้มกันมาส่งจนถึง หาดใหญ่นะครับจะ ช่วงนี้ผมทำงานอยู่ประมาณปีช่วงที่อยู่ภาคใต้ปี40กว่ามานั้น5 47 48 45 46นะครับแล้วก็ปี51 52ไปเป็นครูฝึกเนี่ย การออกจากศูนย์หรือว่าจากหน่วย ช่วงนั้นผบ.ตร.ภาค ส่วนหน้าตร.ส่วนหน้านะ ตอนนั้น รู้สึกว่าจะท่านเป็น ไม่อยากระบุชื่อท่านไปแล้วกัน <laughs> ท่านก็จะเช่ารถ โค้ชใหญ่หรือว่ารถบัสใหญ่ๆอะ เที่ยวละสองคัน คือทุก10วันจะมีรถบัสไปรับ เอาคนที่มาพัก ไปส่ง ระหว่างที่มากลับไปทำงานภาคใต้ก็จะมีรถเกาะตำรวจ4ประตูนั้น2คันคุ้มกันหน้าหลัง อาวุธพร้อมโดยชุดปฏิบัติการพิเศษ คุ้มกันหน้าหลังและก็ให้รถบัสอยู่ตรงกลาง2คันวิ่งเพื่อรับตั้งแต่หาดใหญ่เพื่อจะไปยะลานะครับ แล้วก็ลงไปถึงศูนย์ฝึกยะลาแล้วก็จะมีแต่ละฐานปฏิบัติการก็จะมีรถมารับกันนะครับ เวลามาพักวันนั้นไปส่งปั๊บแล้วก็ตอนเช้าเนาะตอนเย็นบ่ายๆก็จะมีกำลังอีกส่วนหนึ่งที่จะหมุนเวียนกันมาพัก ขึ้นเต็มรถมาเช่นเดียวกัน ก็จะมีรถ คุ้มกันมาส่งหน้าหลัง จนถึงหาดใหญ่ เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นมันก็ ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับตื่นเต้นดีเหมือนกัน ถามว่าผมไปทำงานที่โน่น เคยปะทะเลยไหมอะไรเนี่ยตัวผมเองประสบการณ์ก็ไม่ได้ปะทะนะครับ แต่ได้ทำงานในปี 45 นโยบายปราบผู้มีอิทธิพลนะครับ ก็ได้ทำงานพอสมควร นะครับอันนั้นก็ ไม่ขอเล่ากันแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นทำงานที่ภาคใต้ ลักษณะประมาณนั้นตอนนี้ในภาคใต้นั้นการที่ผม จะพูดถึงประเทศที่4คือประเทศมาเลเซียนั้น ข้อมูลของประเทศมาเลเซียก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้มีรายละเอียดที่ แน่นมากนักก็จะพูดเอาเฉพาะว่าการทำงานแล้วก็ได้ ผมก็ยังไม่เคยทำงานจับมือร่วมกับ ตำรวจหรือว่าทหารมาเลเซียนะครับแต่ว่าผมก็ไปถึงหลักเขต มาเลเซียอยู่หลายหลักเขตนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะมีหลักเขตที่94นะครับจังหวัดยะลานะครับก็ได้ถ่ายรูปหลักชายแดนมาหลักชายแดนมันจะเป็นเหมือนกับหลัก ใหญ่ๆหน่อยเป็นหลักแฝดเนาะ ช่วงนั้นเคยไปทำงานตรงนั้นนะครับ ส่วนการไปเที่ยว ในวันหยุดเราข้ามไปเที่ยวฝั่ง ทางของประเทศมาเลเซียก็ได้ไปหลายครั้ง ไปซื้อพวกเหล้าพวกอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นที่แบบราคาเหมือนกับว่าหนีภาษีประมาณนั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีของราคาถูกอยู่ โดยเฉพาะเรื่องพวกเหล้าอะไรต่างๆพวกนี้เหล้านอกอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยข้ามไป แล้วก็ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับประเทศมาเลเซียนะครับ ที่ได้ ประสบการณ์โดยตรงในการทำงานของผมนะครับ ก็ ด้านอื่นๆนั้นก็ ไม่ชัดเจนในเรื่องประเทศมาเลเซียจริงข้อมูลผมไม่ได้ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ประเทศมาเลเซียเขาไม่ค่อยได้มีเหตุลบอะไรกับใครไม่เหมือน เมียนมาไม่เหมือน กัมพูชานะครับ นะประมาณนั้นแล้วก็ทั้งสปป.ลาวด้วยนะครับ แล้วก็ ความสัมพันธ์ในด้านการท่องเที่ยว ประเทศมาเลเซียเขาจะข้ามมาเที่ยวในประเทศไทย โดยเฉพาะ เบตง โกลกแล้วก็เขาเที่ยวมายันถึงหาดใหญ่ ครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ จะเป็นแบบนั้นแล้วโดยเฉพาะวันศุกร์เขาก็จะมาวันอาทิตย์เขาก็จะกลับ นะครับแล้วเขาเป็นญาติพี่น้องกัน นะครับ ที่ผมบอกว่านะเขามีสองสัญชาตินะครับ ส่วนประวัติของปัตตานีผมไม่ขอเล่าก็แล้วกันนะครับ ก็ขอเล่าสำหรับมาเลเซีย โดยประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ